สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา พาชมนะคะ เป็นว่านพญาจงอางนะคะ กับบ้าน สวนเกษตรนะคะ บ้านรักเลยเกษตรค่ะ เพิ่งเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะคะ ก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะคะ <laughs> ก็คือตอนแรกเป็นใช้ชื่อช่องเป็นชื่อตัวเอง แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษก็เลยเปลี่ยนนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้คือให้ดูนะคะ คือซื้อมาสั่งมาจาก Shopee นะคะ เป็น ร้านนี้จะสั่งของด้วยประจำนะคะ เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยสั่งมาแล้วสองหัว หัวละ 5 บาท ตอนแรกสั่งมานะคะ ได้หัวหนึ่ง อีกหัวหนึ่ง เน่าไปนะคะ ตอนนี้หัวนั้นก็กำลังสวยค่ะ ก็คือจะพามาดูวิธีนะคะ ก็คือ จะเอา กาบมะพร้าวรองไว้ใต้ก้นนะคะ แล้วก็เอาถ่านใส่นิดนึง แล้วก็ใส่ดิน แล้วก็เอาแกลบนะคะ ปิดปากนะคะ ตอนนี้น้องเขากำลังแตกค่ะ อันนี้ก็เริ่มแตกแล้วนะคะ ก็คือมีปฏิกิริยาพอเราถูกน้ำถูกฝนค่ะ ก็เริ่มจะแตก เดี๋ยวจะเปิดให้ชมทุกกระปุกเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ อันนี้อันที่สองนะคะ อันนี้ก็เริ่มมีปฏิกิริยานิดนึงแล้วนะคะกำลังจะแตก อันนี้ก็เริ่มค่ะ เริ่มแตกนิดนึง แต่อันนี้ค่ะ คือแทงเยอะเลยนะคะ แทงเยอะแล้ว อีกสักหน่อยก็เดี๋ยวจะได้เปิดปากกระปุกเขาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้เขาแทงขึ้นเยอะจนถึงฝากระปุกก่อนค่อยจะเปิดไว้ ก็ถือว่า ได้เยอะแล้วนะคะ อันนี้ก็คือพาชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บอนสี Bubble and Pink Princess นะคะ เขาชอบเมื่อกี้อากาศหนาวมากน้องเขาเหลืองเขาก็ใบร่วงไปเยอะนะคะ แต่พอเอาใส่แก้วอบไว้ เขาน่าจะเป็นบอนเพาะเมล็ดพวกบอนตู้อะค่ะมา อันนี้ก็คือเอาใส่เขาในแก้วไว้นะคะ เขาก็เริ่มแตกเยอะเลยค่ะ แตกเยอะแล้วนะคะ สวยเลยค่ะ แล้วก็จะพาชมต้นอื่นๆด้วยนะคะ ก็จะใส่ เป็นวัสดุที่ ทำขึ้นมาเองนะคะ ก็คือไม่ใช่ทำขึ้นมาหรอกซื้อมาแล้วก็มาเจาะรูด้านข้างที่พาชมในคลิปนะคะ ถ้าใครสนใจ ก็คือใช้เป็น ถ้วยยางพาราขนาดใหญ่สุดนะคะ แล้วก็มาเจาะ รูด้านข้าง แล้วก็เอา ขุยมะพร้าวรองใต้ก้นนะคะ แล้วก็เอาถ่านรองชั้นหนึ่งแล้วก็ดินนะคะ ก็ปลูก ค่ะ น้องเขาก็สวย ไอ้พวกนี้คือแยกไว้ตั้งแต่ก่อนหน้าช่วงหน้าหนาวเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ บางต้นก็สวยแล้ว แต่บางต้นก็เนี่ยค่ะ ใบหายไปแล้วก็ไม่แตกยอดก็มีค่ะ อาจจะมีโรคเน่า รากเน่าหรืออะไรนะคะ แล้วก็อากาศหนาวมากนะคะ อันอื่นที่เขา อันนี้ก็เริ่มสวย เริ่มฟื้นตัวแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้พาชมนะคะ เราซื้อมาบางอันก็แตก บางอันก็ไม่แตกนะคะ เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้ 100% อันนี้ก็คือพาชมดูนะคะ ส่วนนี่ก็เป็นชายชนเบบีนะคะ เพิ่งซื้อมาใหม่ ตอนนี้ก็เป็นอากาศเย็นๆ น้ำฝนนะคะ ฝนตก ไม่ใช่หน้าหนาวมาก ก็เลยเปิดน้องเขาไว้ ถ้าหนาวมากก็เดี๋ยวจะเอาแก้วพลาสติกมาคลุมนะคะ แต่อันนี้มันไม่ค่อยหนาว ไม่มีหมอกก็เลยปล่อย เพราะว่ามันเป็นเหมือนหน้าฝนนะคะ ฝนตก อากาศเย็น ก็ถือว่าน้องเขาน่าจะอยู่ได้นะคะ ก็เลยปล่อยน้องเขาเลยค่ะ ส่วนอันอื่นๆก็ บางต้นก็ตัดเขานะคะ เขาก็เริ่มจะมีแตกแทง หน่อขึ้นมาใหม่นะคะ คือยิ่งเพื่อนบอกว่ายิ่งตัดยิ่งไอ้นี่นะคะ ส่วนอันนี้ เป็น เปเปอร์หยก อันนี้ยังไม่ได้แยกนะคะ ยังไม่ได้ทำใหม่ ก็คือจะปักเอามาปักไว้แบบนี้ ตอนนี้ก็รออันที่ปักแตกนะคะ อันนี้จะเป็นต้นแม่เขา แต่เขาก็เริ่มแตกแล้ว ต้นที่เป็นต้นแม่เขา เริ่มแตกนะคะ อันไหนที่เป็นต้นแม่ ถุงเงินนี่ก็คือเล็กมากๆ ตอนที่มาจน ช่วงนั้นรับจากเพื่อนมาแล้วมาขายนะคะ ไม่มีใครเอาต้นนี้ ตอนนี้น้องเขาเริ่มฟื้นแล้วนะคะ ยิ่งถ้าเราเปลี่ยนดินใส่กระถางนี่จะยิ่งสวยนะคะ แต่อันนี้ปุยกะว่าปุยจะขายอยู่ ปุยก็เลยยังไม่เปลี่ยนดิน ส่วนพวก ที่ปุยแยกไว้นะคะ เป็นถุงเงิน อันนี้เป็น พวกออมแคะนะคะ ออมเงินแคะ ออมนาคก็สวยแล้วค่ะ ปุยเอาออมเงินไปให้พี่ต้นหนึ่งนะคะ ต้นเล็ก เพราะว่าพี่ขอ เดี๋ยวปุยจะเปลี่ยน เป็นหน้าวัวกับพี่ แต่ยังไม่ได้ไปเอาหน้าวัว อันนี้ก็คือพาชมนะคะ ก็เอาไว้บ้าน เรา รอบบ้านเรานะคะ ส่วนบางส่วนก็เพาะไว้ อันนี้บัวบกโขดยังไม่แตกนะคะ นานแล้ว มีหัวหนึ่งที่ว่าเขาเน่ามาในกล่องเขาก็เลยเน่าไปเลยค่ะ มะยมเงินมะยมทองก็ยังไม่แตกนะคะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ก็ไม่อยากกวนนะคะ หัวเขายังแข็งดีอยู่ก็เอาเขาทิ้งไว้แบบนี้ ฝนตกพอได้ล้างใบนะคะ เพราะว่าเขาเป็นฝุ่นเยอะ แล้วก็พอได้ชื่นชุ่มฉ่ำ ไม่ต้องรดน้ำช่วงนี้ค่ะ กำลังสวยนะคะ แต่บางต้นก็ทากเขาชอบเขาก็มากินยอดไป ก็เลยเอาไปเก็บแล้วนะคะ เป็นออมทองนะคะ ยอดหายหมดเลย ส่วนพวกนี้ปุยไม่ได้เปลี่ยนดินนะคะ หน้าหนาวถ้าไม่จำเป็นอย่าเปลี่ยนดินหรือว่าแยกหน่อนะคะ เพื่อนๆ เขาจะยุบใบแล้วก็ไม่อยู่แล้วก็จะเป็นเหมือนที่ปุยถ่ายให้ดูช่วงต้นนะคะ อันนี้คือปุยไม่ค่อยได้เปลี่ยนดิน ช่วงพวกนี้ค่ะเขาก็เลยยังพออยู่นะคะ ส่วนอันนี้ปุยเอาขึ้นจากกะละมังนะคะ ปุยก็เลยมาเปลี่ยนกระถาง เขาก็แย่งกันแตกใบนะคะ สวย อันนี้เศรษฐีวิลสันนะคะ ฟื้นแล้วสวยเริ่มสวยแล้วนะคะ อันนี้ใบใหม่กลางเต็มแล้วนะคะ สวยแล้ว ส่วนอันนี้ก็กำลังจะแตก นี่ค่ะ หน่อเขาอยู่ตรงนี้ ค่ะ วันนี้ก็พาชมต้นไม้ที่ปลูกไว้นะคะ ก็อันนี้ก็จะมีส่วนที่ปุยแยกของค้านกคุ่มนะคะ ไว้ ก็ถ้าติดหรือว่าแตกก็จะเอาไว้เพื่อจำหน่ายนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่แยกเราเอาไว้กระถางเดียว ตอนแรกปุยเอามาไว้เป็นกระถางเดียว เราก็จะไม่ได้เขาสักทีนะคะ ก็คือจะไม่ได้พันธุ์นะคะ ก็เลยลองแยกดู เพื่อนแนะนำให้แยกดู คนที่เขาทำมาก่อนนะคะ ก็เลยพามาชมที่แยกไว้ด้วย แล้วก็เป็นพวก ต้นไม้ตระกูลอโกนิมานะคะ ทางนี้ ที่เพาะชำไว้ค่ะ บางอันก็สวยบ้างบางอันก็ไม่สวยบ้าง เขาอาจจะชอบดินหรือไม่ชอบดินอย่างนี้นะคะ ก็ตอนแรกเนี่ย อันนี้ปุยเขามีแต่ขุยมะพร้าวแห้งๆนะคะ ปุยก็ไม่รู้ว่าเขาชอบแบบนี้ ก็อยู่ในกระถางเดียวกันก็สวย เขาก็สวยอยู่ค่ะ แต่พอปุยมาเปลี่ยนดิน ตอนแรกปุยนึกว่าเป็นเพราะฝนตกใส่เขามาก แล้วเขาก็เลยเปื่อย แต่ว่าน่าจะเป็นเพราะปุยย้ายกระถางเขาด้วยนะคะ ปุยปรุงดินให้เขาไม่เป็น เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวปุย ว่างวันนี้ปุยจะเปลี่ยนดินให้เขาใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะเปลี่ยนดินให้พวก บอนสีนะคะ ที่ปุยไม่รู้ก็คือปุยซื้อดินมา แล้วก็ปุยนะเอาดินนะคะ ดินที่ซื้อเทใส่เลยนะคะ ก็คือเอาฐานรองแล้วก็ดินที่ซื้อนะเท แล้วก็ปลูกเอาบอนสีลงเลย แต่ดินที่เขาปรุงมา มันไม่มีสารหรือว่าไม่มี ปุ๋ยพอเพียงพอหรือว่าพืชเราชอบนะคะ เขาก็แตกแต่เขาไม่สวยนะคะ ก็มันไม่แตกหน่อเขาแตกแค่เป็นใบมาเป็นบางใบอย่างพวกบอนสีอย่างนี้นะคะ ปุยก็เลยสังเกตดูเขาแล้ว ปุยก็เลยเริ่ม ตอนแรกปุยเอาดินบ้านปลูกก่อนนะคะ แล้วปุยก็ค่อยย้ายมาเป็นดินซื้อที่เป็นถุง คือแล้วก็ไปดูตามพวกคลิปต่างๆมาด้วยนะคะ อย่างปุยไปดูพวกคลิปมาเขาก็จะมีเอาดินธรรมดาส่วนหนึ่ง ดินใบก้ามปูนะคะ พวกบอนเขาจะชอบใบก้ามปูหรือพืชอื่นๆด้วย หรือใบฉำฉานะคะ ถ้าบ้านปุยเขาจะเรียกใบฉำฉานะคะ จะชอบพวกนี้ แล้วก็ใบมะขามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปุยคิดว่าตอนเดี๋ยวหน้าแล้งไปนี่เดือนมีนาเมษาที่ใบไม้ร่วง ปุยก็จะไปหาเอากวาดใบมะขาม หรือว่าดินใต้ต้นมะขามมาไว้ปลูกนะคะ มาไว้ปลูกบอน แล้วก็ จะไปหาดูต้นฉำฉาหรือต้นใบก้ามปูเนี่ยว่าพอจะมีไหมแถวนี้นะคะ ก็จะเอาดินมาไว้ปลูกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปุยจะใช้ปุ๋ยขี้วัวด้วย บางคนเขาก็บอกว่าใช้ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายก็ดี หรือบางคนก็บอกว่าไม่ดี แต่ปุ๋ยคิดว่าพืชถ้าเราให้ดินให้ปุ๋ยมันก็จะชอบอะค่ะ แต่เราไม่ต้องให้เยอะ ให้แค่นิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเป็นปุ๋ยธรรมชาติของเขานะคะ อย่างบอนเนี่ยเขา ทำยังไงเขาก็เน่าหัวอยู่ดีค่ะ เพราะว่ามันก็จะเหมือนเผือกเหมือนมันพืชตระกูลหัวทั่วไป ที่เขาก็จะเน่าส่วนหนึ่งแล้วเขาก็จะเหลือที่แตกใหม่ไว้เป็นปีหน้า ส่วนปีที่แล้วแล้วมาหลายๆปีเขาก็จะเริ่มเน่าอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงเขาก็ต้องเน่าค่ะ ปุยคิดว่าอย่างนี้ ตามที่ดูตามที่เลี้ยงมาได้ประมาณจะครบปีแล้วนะคะ ที่เริ่มเลี้ยงบอนมา เขาจะไม่มีทางที่เขาจะไม่เน่าเลย เพราะว่าเขาเป็นพืชตระกูลหัวเขาต้องเน่า แต่ก็เราเปลี่ยนดินให้เขาบ่อยก็ดี เพราะว่าเราจะได้เปลี่ยน อาหารหรือพืชให้เขาด้วย แต่ตั้งแต่ปุยเลี้ยงมาปุยก็ไม่ได้ค่อยได้ซื้อพวกออสโมโคสหรืออะไร มาใส่นะคะ แต่ก็ไปหาซื้ออยู่แถวในตลาดมันไม่ค่อยมีไม่แน่ใจว่าร้านไหนจะมีไหม ต้องได้สั่งใน Shopee หรือ Lazada เอาเดี๋ยวค่อยจะลองสั่งอีกรอบหนึ่ง ก็เผื่อเอามาไว้ใช้บ้างนะคะ ก็คือ ปุยจะใช้วิธีปรุงดินก็คือ เดี๋ยวปุยจะเอาดินบ้านมาปลูกก่อนนะคะ ตอนนี้นะเดี๋ยวถ้าปุยสั่งดินพวกก้ามปูหรือใบฉำฉามา ดินก้ามปูหรือใบฉำฉาหรือพวกใบมะขามมาปุยหาได้นะปุยค่อยจะเอามาใส่หน้าดินให้เขาอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ดินถุงที่ปุยซื้อมาไว้ ค่ะ มันเริ่มเน่าเริ่มเปื่อยมันเป็นแค่แกลบดำนะคะเรารดน้ำมันก็ลอดลงใต้พื้นแล้วมันก็หายไปยุบลงจากที่จะใส่เกือบเต็มอย่างเงี้ยก็ยุบลงครึ่งนึงเลยนะคะ มันก็เลย มันสู้ครั้งแรกที่ปุยปลูกโดยเอาดินธรรมดาแล้วก็เอาแกลบโรยไม่ได้เลยค่ะปุยว่ามันโอเคกว่าเยอะเขาก็แตกเขาก็สวยนะคะ แล้วก็มันก็อยู่ที่อากาศด้วย ปุยจะพยายามไม่เปลี่ยนกระถางตอนอากาศหนาวนะคะ เพราะว่าถ้าอากาศนี่ก็มีผลส่วนหนึ่งแต่ตอนนี้ก็เริ่มไม่ค่อยหนาวแล้วที่จังหวัดเลย ก็ช่วงนี้วันสองวันมานี้ก็ฝนตกนะคะ ก็เดี๋ยวปุยก็จะเปลี่ยนดินให้เขา แล้วก็คลุกดินใหม่จะเอาดินบ้านผสม แล้วก็ เอาถ่านเอาขุยมะพร้าวลงพื้นด้วยนะคะ ให้เขาไม่ยุบตัวแล้วก็เดี๋ยวจะรอ ถ้าได้ใบพวกใบอันนี้มาก็ใบฉำฉาใบก้ามปูมาก็จะเอามาโรยหน้าให้เขานะคะ เพื่อเป็นปุ๋ยแล้วก็จะใช้ปุ๋ย เป็นผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลังรสให้เขาแล้วก็ใช้ปุ๋ยเปลือกไข่โรยให้เขาด้วยค่ะ ก็เติมแร่ธาตุหลายๆทางแบบวัสดุธรรมชาติโดยเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยที่ซื้อนะคะ ก็จะเน้นเป็น ธรรมชาติมากกว่า จะใช้วิธีธรรมชาตินะคะจะไม่เอาแบบ อันอื่นหรือว่าปุ๋ยเคมีแต่งเติมให้เขาเยอะ จะลองดูจะใช้วิธีนี้ดูค่ะ น่าจะได้ผลอยู่นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ